อ่านะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ตัวที่ เอ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับสองดาวสีน้ำตาลนะครับชนะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า แพ้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองสอง นะครับแล้วก็ mission หนึ่งพันห้าสิบสอง นะครับ headshot อยู่ที่ แปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผม เรามาดูปืนกันเลยนะครับ เอ็ม โฟร์ เงินบวก หก ดี นะครับ แล้วก็ตามด้วยปืนอื่นๆนะครับ ปืนรถบวกสามนะครับ ปืน เอ เค เจ็ดสี่ บวก สิบ ซี นะครับ จี สามหก ซี นะ ปืนแรนะครับ บวก สิบ ดี นะครับ แล้วก็ปืน เอ็ม สองร้อย ฟ้านะครับ บวก สิบ ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีปืนหนุมานนะครับ บวกสามนะครับ แล้วปืน ปืน อ่า ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ ปืนแรนะครับ บวก สิบ ดี นะครับนะครับ ปืนบวกจะเยอะมากนะครับผม อ่า ปืน เอ็ม โฟร์ ชมพูบวก สิบ ดี นะครับ เกลิงนะครับ เกลิงบวก สิบ ซี นะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ปืนบวกเกือบทุกปืนนะครับ ปืนแรเยอะนะครับ อ่านะ ปืนแปดปีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขวานบวกสิบนะครับ ระเบิดดอกบัวเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบสี่วันนะครับ อ่า มาดูไอเทมกันเลยนะครับ ไอเทมนะครับ Color Code Name นะครับ ก็เหลืออยู่สิบสามวัน Speed Package เจ็ดวันหนึ่งแพ็กเกจนะครับ Super Boom นะครับ ที่มันเปิดได้หนึ่งล้านนะครับ มีอยู่สามสิบสองลูกนะครับ แล้วก็ Big Boom ที่ได้แสนห้ามีอยู่สี่สิบเอ็ดลูกนะครับ แล้วก็ Big Boom Package นะครับ แพ็กเกจก็คือหนึ่งแพ็กเกจจะมีห้าลูกนะครับ มีเจ็ดแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ Super Boom Package อีกเจ็ดแพ็กเกจนะครับ ก็หนึ่งล้านอีกสามสิบห้าลูกนะครับ แล้ว อี เอ พี Package เจ็ดวันหนึ่งแพ็กเกจนะ Speed Package สามสิบวันอีกสองแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ตีบวกปืนนะครับห้าสิบเก้าอันนะครับ อ่า แล้วก็ตีบวกปืนแบบแพ็คนะครับ อีกสี่สิบอันนะครับ ก็คือแปดแพ็ค แปด ห้า สี่สิบนะครับ แล้วก็ Dragon Package อีกเจ็ด อีกสองแพ็กเกจนะครับเจ็ดวันนะครับผม แล้วก็ Viper Package นะครับ แบบเจ็ดวันมีสามแพ็กเกจนะ แบบสามสิบวันมีอยู่หนึ่งแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ชุด อ่า เซตสงกรานต์นะครับ ก็มีอยู่สองแพ็กเกจนะครับสามสิบวันนะครับ แล้วก็กล่องเปิดปืนนะครับ
Fantastic.
ปืน mission นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า เอส พี นะครับ เอส พี มีอยู่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันสามสิบ นะครับผม ไอเทมอื่นๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ ไอเทมเยอะนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ D S F ดอท คอม นะครับ แล้วก็ สนใจตัวไหนก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด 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 ศูนย์ นะครับ หรือว่ากดติดต่อทาง เฟสบุ๊ค นะครับ ก็ทำการแอดเพื่อนทักแชทมานะครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ